เราก็มีการเริ่มต้นและสิ้นสุด ดังนั้นพวกเธอทั้งหลาย ให้อธิษฐานตามที่พระอาจารย์จะกล่าวต่อไปนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ที่นับถือ หากแม้นว่า ข้าพเจ้า อาจจะ เคยผิดพลาดประการใด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ที่คอยเลี้ยงดู นอกจากบิดามารดา มีปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ขอให้ท่านเหล่านั้น อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ในส่วน ที่เป็นบุญกุศล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญนั้น ให้ท่านทั้งหลาย ที่กล่าวนามมานั้น เป็นสุขเป็นสุข และขอความสุขสวัสดี จงเกิดจงมี แก่เพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะ เพื่อนเพื่อน นักเรียน ที่โรงเรียน สามัคคีราชรังสรรค์แห่งนี้ ตลอดถึงเทพภูมิทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณสถานที่แห่งนี้ และที่ขาดไม่ได้ คือคณะคุณครู ที่คอยบอกคอยสอน ปฏิปสาทวิชา ให้ความรู้ต่างๆ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุข ด้วยเถิด สาธุสามครั้งดังๆดูสิ โอ้โหสาธุ